สวัสดีค่ะ เรามาตั้งหัวข้อนะคะ หัวข้อใน ข้างหน้าเนี่ยจะเขียนว่าทำไม เรียนโหร แล้วพยากรณ์ไม่ได้ นะคะ เนี่ยค่ะแต่ละ ช็อตเนี่ยที่อาจารย์จะมาพูดเนี่ยค่ะ จะเอาแค่10นาทีพอ เพราะว่าเดี๋ยวมากไปมันก็จะ คนเขาก็จะเบื่อใช่ไหมฮะเอาแค่สั้นๆแล้วก็คอยติดตามอาจารย์ นะคะ เพราะว่าจริงๆอะฮะอาจารย์มีความรู้สึก กับคนที่เรียนโหราศาสตร์เนี่ยแต่เขาพยากรณ์ไม่ได้ นะคะพยากรณ์ไม่ได้เขาก็เกิดความเบื่อหน่าย ทีนี้ทำ YouTube ขึ้นมาในครั้งนี้ค่ะคิดจะทำหลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่าเวลาไม่มีนะคะช่วงนี้พอที่จะเจียดเวลามานะคะทุกคนเนี่ย จะได้มีความรู้สึกที่จะรักโหราศาสตร์ที่จะสามารถพยากรณ์ได้นะคะ อาจารย์จะมาทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย นะคะก่อนอื่นเนี่ยค่ะ จะพูดถึงเกี่ยวกับเมื่อคราวที่แล้วมาหาตอนแรกเนี่ยก็บอกไปแล้วใช่ไหมฮะ ใน12ราศีเนี่ยค่ะ ทีนี้ใน12ราศีเนี่ย ในการพยากรณ์ครั้งแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรฮะดวงอีแปะ ดวงอีแปะเนี่ยเขาจะใช้จักรราศี นะคะ แล้วก็ใช้ดาว เขาเรียกเรือนใน นะคะดาวก็คือดวงชะตาที่เมื่อผูกดวงขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่ละคนเนี่ยดวงดาวเนี่ยอยู่ในแต่ละราศีเนี่ยมีดาวอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะมาใช้แค่ ดาวพระเคราะห์ มาสมทบกับใน เรือนชะตาว่าเป็นดาวคู่อะไรฮะคู่มิตร คู่ศัตรู คู่สมพล นะคะอันเนี้ยค่ะแล้วก็ใช้ธาตุมาตีในดวงชะตาโดยที่ยังไม่ได้ใช้ เกณฑ์ต่างๆมาเลย นะคะ ไม่ได้ใช้เกณฑ์ต่างๆมาเลยเพียงแค่ใช้ดาวใช้ธาตุจับดาวคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ธาตุนะคะ จับ ด้านมาตรฐานดาวแค่นี้แหละเราก็สามารถพยากรณ์ดวงได้ละ นะคะเราคิดดูไม่ต้องคิดอะไรมากมายแล้วค่ะทำไมเวลาที่เขาพยากรณ์ที่ไปเรียนพยากรณ์ดวงที่ง่ายๆทำไมสามารถพยากรณ์ได้ทำไมโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดทำไมเขาถึงพยากรณ์ไม่ได้นะคะเป็นเพราะเหตุเนี่ยค่ะก็เพราะว่าเราเรียนเยอะมากเกินไป มันก็ทำให้เราไม่รู้จะจับอะไรมา นะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะมันจะเป็นช็อตนะคะคอยติดตามนะคะ อาจารย์จะมาลง นะคะใน YouTube เนี่ย หรือในห้องเพจเนี่ยปฏิทินฤกษ์มงคลเนี่ย ของอาจารย์พรชนันเนี่ยค่ะ ก็จะมาพูดให้ทุกคนน่ะได้รู้ว่าโหราศาสตร์เนี่ยจริงๆมันไม่ได้พยากรณ์ยากอย่างที่คิดเลยนะคะทำให้คนเบื่อ นะคะ ทีนี้เมื่อคราวที่แล้วมาหาตอนแรกอะพูดไปแล้วใช่ไหมใน12ราศีเนี่ย ก็คืออาจารย์จะมาจับ เขาเรียกอะไรฮะ เขาเรียก ความหมายเนี่ยของนักกษัตริย์ดีกว่าความหมายของนักกษัตริย์เนี่ย12ราศีเนี่ย มีแพะ ใช่ไหมหรือแกะก็คือราศีเมษเนี่ยใช่ไหมฮะ ในราศีพฤษภเนี่ยก็คือวัวหรือโคอ่ะราศีเมถุนก็คือคนคู่นะอาจารย์จะมาใช้อันนี้จับในการพยากรณ์เพื่อที่จะขยายความใช่ไหมฮะ แล้วก็ใช้ ธาตุประจำราศีที่คราวที่แล้วตอนที่1ค่ะที่ได้พูดไปแล้วน่ะ นะคะธาตุประจำราศีก็คือราศีเมษไฟ พฤษภดิน เมถุนก็ลม นะคะ กรกฎก็น้ำแล้วก็ไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำไปเรื่อยๆจนจบราศีที่11คือราศีมีนนะคะใช้2อย่างละนะคะที่เราจะมาจับในการพยากรณ์ ในแต่ละราศีนะโดยที่ยังไม่มี ดวงชะตาของใคร เราไม่มีดวง ที่ลงไปในจักรราศี นะเราจะมาใช้แค่ ความหมายของธาตุความหมายของนักกษัตริย์ประจำราศีนะคะและอีกอย่างนึงก็คือความหมายของเทพประจำราศีก็คือ ดาวเกษตรนั่นเองอะนะคะดาวเกษตรประจำราศีอะนะคะก็คือราศีเมษมีอะไรให้มีดาวอังคารใช่ไหม เป็นเกษตรเขาเรียกมาตรฐานดาวคือทุกครั้งเนี่ยที่เราเรียนโหราศาสตร์เนี่ยถึงบอกว่า จะต้องจำก่อนอื่นเนี่ยจะต้องจำก็คือ เกษตรนะคะมาตรฐานดาวเกษตรนี่เองอ่ะเขาเรียกเทพประจำราศีนะคะที่จะต้องจำ ใช่ไหมแล้วก็ในราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์ เมถุนก็คือดาวพุธกรกฎก็คือดาวจันทร์นะราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ เนี่ยฮะไปจนถึง ราศีมีนนะคะราศีกันก็คือดาวพุธใช่ไหมฮะ ราศีตุลคือดาวศุกร์ นะคะราศีพิจิกอ่ะก็คือดาวอังคารนะคะราศีธนูคือดาวพฤหัส นะคะมังกรก็คือดาวเสาร์ ราหูก็คือ ในราศีกุมนะคะก็คือดาวราหู นะคะ ราศีมีนคือดาวพฤหัส อันเนี้ยนะคะที่เราจะต้องจำแล้วก็ เขาจะใช้ ดวงโลกเนี่ยเขาจะ ใช้ราศีเมษเป็นตนุ นะคะ ดวงชะตาโลกเดี๋ยวค่อยมาคุยกันในช่วงหลังนะคะก็จะมาคุยถึงเรื่อง ในราศีเมษจะเป็นตนุของดวงโลกนะคะ ราศีพฤษภก็คือกระดุมพระนะคะก็ตามไปเรื่อยๆจนถึงราศีมีนก็คือตนุกระดุมพระสหัชชะพันธุ ปุตตะ ใช่ไหมฮะอริปัตตนิมรณะสุภะกัมมะวินาศ อันนี้ค่ะเราจะมาใช้จับในการพยากรณ์ดวงในครั้งแรก ที่เรายังไม่ได้ผูกดวงชะตาไปเลยใช่ไหมฮะก็จะมาคุยถึงเรื่องว่าในราศีเมษเนี่ยค่ะคนที่ ลัคนาเนี่ยอยู่ในราศีเมษเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไง นะลักษณะนิสัยเขาเป็นอย่างไรเราก็มาใช้นักษัตริย์ นะคะใช้ธาตุ ใช้เทพประจำราศี ใช้ความเป็นตนุของดวงโลกอันเนี้ยค่ะ มาพยากรณ์ชาวราศีทั้งหมดเลยใน12ราศี นะคะถ้าเราเข้าใจในจุดเนี้ยมันจะทำให้เราพยากรณ์ได้นะคะโดยที่ทุกอย่างที่เป็นเกณฑ์ทั้งหมดองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ คาดราศี ลูกพิษอะไรทั้งหมดเนี่ยค่ะเราจะจับวางไว้ก่อน เราต้องเรียนค่ะเรียนโหราศาสตร์อะไรมันเยอะไม่อย่างนั้นนะเขาจะเรียกว่าโหราศาสตร์จะเรียนกันยากได้ยังไงใช่ไหมคะ เราจับวางไว้ก่อน นะคะ เราจะแค่มาพยากรณ์ในแค่ราศีแค่นี้เองอะนะแล้วจะทำให้ คนที่เรียนโหราศาสตร์มาเนี่ยจะสามารถพยากรณ์ได้ นะคะตอนแรกเนี่ยค่ะที่คุยไปมันอาจจะเสียงยังไม่ชัดเห็นเขาเทสดูแล้วว่าค่ะบอกว่าเสียงยังไม่ชัดนะครับอาจารย์ก็เลยวันนี้ก็เลย ทำไมค์ใหม่ ขยายใหม่ นะคะเพื่อที่ให้ได้ยินชัด นะคะตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่2ก็จะพูดเป็นภาพรวม นะคะภาพรวมให้เราได้รู้กันว่าเนี่ยค่ะจะใช้อะไรในการจับในการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทย นะคะมันจะ ทำให้วิชานี้ค่ะไม่สูญหายนะคะคนก็อยากจะเรียนใช่ไหมคะ ทุกครั้งอะค่ะที่อาจารย์สอนน่ะไม่ใช่จะสอนแต่วิชาการทั้งหมดเลยแล้วมาพยากรณ์มันก็จะทำให้คนเบื่อหน่าย ใช่ไหมทุกครั้งที่สอนอยู่ในคอร์สสอนนะคะถ้าใครที่ได้เรียนกับอาจารย์แล้วเนี่ยจะได้ทราบว่าอ๋อในแต่ละภาคเนี่ยค่ะอาจารย์จะสามารถให้พยากรณ์ได้ นะคะจะค่อยๆจับให้พยากรณ์ขยายความได้ ตลอด จนพอจบในภาคเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็สามารถพยากรณ์ได้จริงๆเลย นะคะ เนี่ยค่ะก็จะมาพูดเรื่องเนี่ยค่ะก่อน นะแล้วก็เดี๋ยว จะเป็นภาคที่3ในคราวหน้าเนี่ยค่ะอาจารย์ก็จะมาพูดเรื่อง ราศี คนราศีเมษเนี่ยเขามีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรเพื่อที่จะเอามารวมผสมกันละ ก็คือตนุของดวงโลกในราศีเมษนะคะดาวอังคารเป็นเทพประจำราศี นะคะ ดาวอังคารเป็นเทพประจำราศี ในราศีเมษเนี่ยเป็นธาตุไฟ แพะหรือแกะ เป็นนักษัตริย์ประจำราศีอันเนี้ยค่ะเราจะเอา ทั้งหมดเนี่ยค่ะมารวมกันเพื่อที่เราจะมาพยากรณ์ได้ว่าคนเนี่ยราศีเมษเนี่ยเขาจะมีลักษณะอุปนิสัยอย่างไรนะคะแล้วค่อยเอาดวงในดวงชะตาที่ผูกเนี่ยของแต่ละคนน่ะ เข้ามาขยายความอีกครั้งหนึ่ง นะคะเดี๋ยวภาคต่อไปเนี่ยค่ะอาจารย์จะมาพูดเรื่อง คนราศีเมษเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะคะ แต่ละครั้งเนี่ยจะมาพูดแค่ คิดว่าไม่เกิน10นาทีอาจจะกว่าๆหน่อย นะคะมันจะทำให้คนไม่เบื่อนะคะ งั้นวันนี้ก็ครบ10นาทีละนะคะจบก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ